วันนี้เราก็จะมาลองดูกันว่าน้ำมันของรถ Stallion ตอนมันขึ้นเตือนสีส้มแล้วมันจะขับได้ประมาณกี่กิโลนะครับ เอาเก้าห้าเต็มถังครับ
เต็มถังเลยวะ
เออเต็มถังดิ ดูแห้งแก๊กเลยไม่มีอะไรเลย
น้ำเปล่าผสมไปดิ
อืมกระตุกเลยทีนี้
บอกก็ห้ามผลดีเซลดีวะเผื่อจะแรงขึ้นนะเว้ย
ดับเลย สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง BS Rider TH เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเราก็จะมาลองดูกันว่าน้ำมันของรถ Stallion ตอนมันขึ้นเตือนสีส้มแล้วมันจะขับได้ประมาณกี่กิโลนะครับ ตอนนี้ก็จับไมค์มาแล้วนะครับตอนนี้ได้สามร้อยเมตรละ ตอนนี้เราก็มี ตัว safety อยู่ข้างหลังนะครับนี่นี่ นี่ เอามันไปแล้ววะ เออตัว safety เราไปแล้ว เราก็ขับตามมันไปเลย หมดนะครับอือหือ ไปแล้วไปแล้วเติมน้ำมัน ปั๊มน้ำมันห่างจากตรงนี้ประมาณสิบกว่ากิโลนะเรามาดูว่าจะถึงเปล่า นี่ตัว safety เราอยู่ตรงนี้เลยเราน้ำมันหมดปุ๊บนี่บีบแตรเรียก <laughs> นี่ผมถ่ายนี่ไม่รู้จะเห็นไอ้หน้าปัดไม้หรือเปล่านะนี่ก็แบบ เอียงตัวสุดๆแล้วนะนั่งจะแบบสุดเบาะแล้วนะ พยายามจะให้เห็นไม้ให้มากที่สุดนะครับผมถ้าไม่เห็นก็ขอสมาอภัยด้วยนะครับผม ห่างหายกันไปนานเลยช่วงนี้ผมติดงานจริงๆนะ งานเยอะช่วงนี้ ก็ขอโทษกันด้วยนะครับอันนี้กว่าจะได้พักก็ต้องนะรอเรียนออนไลน์อ่ะ อันนี้ก็เพิ่งเรียนเสร็จไปนะครับผม สองกิโลแล้วสองกิโลแล้ว อันนี้ผมก็เติมตอนแรกก็เติมเต็มถังนะครับผมขับประมาณสองอาทิตย์แล้วไม่ได้เติมสักที ความจุถังก็ประมาณหนึ่งเอ้ยประมาณเออเท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อน สี่จุดห้า ลิตรนะครับถังของ Stallion VTR หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ประมาณ สี่จุดห้า ครับได้สองอาทิตย์ กว่าๆถือคุ้มอยู่นะ แล้ววันนี้ก็ <laughs> เออ ขับจนหมดอะเนี่ยจนขึ้นเตือนแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะขับได้กี่กิโลนะครับเลยมาวัดดูสักหน่อยแค่ผม ไปขับไปเรื่อยๆชิวๆ ตอนนี้สามกิโลแล้วนะ ไอ้ตัวนี้ปั๊มเอสโซใหม่ ยังไม่เปิดให้ใช้บริการนะครับ ตอนนี้สี่กิโลแล้ว อ่านี่รถเขาเป็นอะไร เราไปช่วยเขาไม่ได้นะตอนนี้ น้ำมันเราก็จะหมดนะเออ เดี๋ยวถ้าถีบถีบไปนี่หมดคู่แล้วโอ้โหจบเกมเราซวย เฮ้ยมันแซงเราเว้ยเฮ้ย โอ้โห เจอแล้วนะครับปั๊มเอสโซอยู่ด้านขวาของเราแต่ตอนนี้เราต้องไปยูเทิร์นก่อนไม่รู้น้ำมันจะหมดก่อนหรือเปล่านะครับ หกกิโลแล้วตอนนี้หกกิโลแล้ว น้ำมันหมดแล้วถีบด้วย เจ็ดกิโลแล้วนะครับตอนนี้ ไหนก็บอกว่าสิบกว่ากิโลวะ หลอกเรานี่หว่า อ่ารู้สึกมันรถจะกระตุกกระตุกแล้วนะให้ตายเถอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราเติมเต็มถัง สี่จุดห้า ลิตรนี่ประมาณกี่บาทนะครับผม ผมกะไว้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบได้น่าจะประมาณนั้น เราลุ้นกันเลยดีกว่าแค่ว่ากี่บาท เก้าห้าอยู่ไสเก้าห้าอยู่ล็อกใด นี่ล็อกนี้จัดไปปึ๊บ มาบ
แหมเต็มช้าเลยครับเพื่อนโอ้โห
รีบอ่ะ รวยยังไม่เต็มถัง
เอาเติมที่เต็มถังเลยดิวะเติมนะ
อ๋อ
เติมกี่บาทอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าเต็มถังกี่บาทเนี่ย ไม่เคยรอให้มันหมดอ่ะ เต็มถังเร็วจังวะ ฮะ สี่สิบเองเหรอ โอ้โหถังน้อยนี่หว่า
ขับได้นานอยู่นะ
<laughs> ขับสองอาทิตย์อ่ะคันนี้สองอาทิตย์ด้วยไม่ได้เติมอ่ะ
ว่าสองอาทิตย์
เหรอโอ้ขี้โม้อีกแล้ว
ไม่ออกมากับมึงนั่นแหละสองสามมั้งยังไม่ได้แต่ที่กลับมาจากเนาะมาจากบ้านไม่ได้เติม
สองอาทิตย์เลยไม่ได้แตะเลย เจ็ดสิบบาทเลยเหรอวะ
จากสีแดงมันราคาไม่ดีราคาเยอะเลยกี่บาทอะ
ยี่สิบสอง มีตังพอไหมเนี่ย แต่ตังไม่พอยืมก่อนด้วย
กี่บาทละ บาทละ
<laughs> ฮะ
ยืมกี่บาท
ยืมกี่บาทเลยไม่ยืม
มึงยืมกูกี่บาท
ให้คิดดี
ตอนกินข้าวไข่เจียว
ๆคิดดี
กินข้าวไข่เจียวกูจ่ายให้มึง
ๆเหรอ
เออสัตว์กินมาแล้วอีก
เอาเก้าห้าเต็มถังครับ
เต็มถังเลยวะรวยจัง
เออเต็มถังดิ ดูแห้งแก๊กเลยไม่มีอะไรเลย
น้ำเปล่าผสมไปดิ
อืมกระตุกเลยทีนี้
ร้อยก็ห้าบนดีเซลดีวะกว่าจะแรงขึ้นนะเว้ย
ดับเลย ร้อยสิบบาท
พอไหม
พอดิ
โอ้โหบวกไปตั้งสองสามร้อย
สิบบาทสิบบาท นี่ครับ ของครับ กดไป ไปพร้อมพร้อม เต็มถังร้อยสิบบาทนะครับถัง สี่จุดห้า ลิตร กดว่าโอเค แต่อย่าปล่อยให้น้ำมันหมดดีกว่านะครับผม มันอาจจะไปดับกลางทางได้นะ อย่างผมนี่ครับ ปกตินี่จะเหลือสองขีด ก็เติมแล้วนะครับจะเสียประมาณร้อยหนึ่ง อันนี้มันไม่ว่างไงทุกคนเอองานมันเยอะมากล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะเลิกงานก็หกโมงแล้วนะครับผม เลยไม่มีเวลาเติมน้ำมันเท่าไหร่เลยนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ มาทดสอบว่าถ้า น้ำมันหมดจะขับได้กี่กิโลนะ ผมวัดมาได้ก็เจ็ดกิโลนะครับผมแต่ผมน่าว่าน่าจะขับได้เกินกว่านั้นเกินเจ็ดกิโล ใครเคยลองแล้วก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผม โอ้โหไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วไปครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ